ไม่เคยอยู่ในหัวสมองผมเลยทำไมผมใจไม้ไส้ระกำใจดำจัง นักเรียนผมคนเดิมอีกแล้วครับคนนี้นะไปเรียนรู้เรื่องพลังงานมา เรียนกับครูเตมาแล้วนะ เข้าใจ นะครอบครัวเริ่มเป็นสุข ทุกอย่างโอเคลูกเริ่มโอเคโอเคงั้นไปเรียนเพิ่มเติมจากอาจารย์ท่านอื่นจากกลุ่มอื่นจากโยคะจากนู่นจากนี่จากจักระจากนู่นจากนั่นจากนั่นจาก สุดท้าย <coughs> อยากสอน อยากช่วย วงเล็บว่าคนรอบข้าง เจอใครก็สอนไปหมดเลย เจอใครก็เนี่ยบอกแล้วมันต้องเนี่ยนะ ทุกอย่างเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเรามีสติไหมทุกอย่างเนี่ยมันต้องอย่างนั้นเนี่ยนะมันมีคลื่นนั้นๆเราต้องดึงพลังงานมาเนี่ยนะเดี๋ยววันนี้จะไปเดินกลางแดดไปรับพลังงานแดดสักนิดนึงนี่นะเราต้องนั่งสมาธินี่นะเราต้องไปอย่างนั้นนั่นแน่นอนไปบอกเขา และมีอยู่ครั้งหนึ่ง ผมได้เคยเตือนเขาไปแล้วรอบหนึ่งนะครับตอนแรกๆเลยนะเขาเป็นคนชอบสอน คือเหมือนรู้แล้วแบบ อยากสอนผู้อื่น ไปสอนเจ้านายเขา เจอเรื่องไม่ดี เขาก็บอกผมว่าเจ้านายชมผมเลยครูเต้มันดีมากเลยเนี่ยตอนนี้เนี่ยผมควบคุมอะไรได้แล้ว ผมก็เตือนเขารอบที่หนึ่งว่า อย่าสอนคนรอบข้าง อย่าพูด ไม่จำเป็นไม่ต้องสอน สักพักหนึ่งผ่านมาวันสองวันแม่ปากผมนี่มันไม่ดีหรือยังไงนะ เจ้านายสวนมาว่าไหนว่าเก่งไงไหนว่ารู้เรื่องอะไรไงทำไมไม่เห็นทำได้เลยควบคุมตัวเองไม่เห็นได้เลย เริ่มโดนละ เขาทุกข์ใจมากเขาช้ำใจมาก ไปเรียนมาอีกแล้วไปเรียนที่อื่นเจ้าอื่นมามุ่นก็มาแล้ว นะไปบอกจัดการลูกน้องอย่างนั้นอย่างนี้ลูกน้องกลับมอง หาว่าเขา ไม่สน คือไม่ปกติบ้างหรืออะไรก็ตามอ่ะหรือไม่ทำตามไม่เห็นจะทำตามที่บอกผมมีพลังงานเยอะผมมีไอเดียกระฉูดแต่ว่าเขาไม่รับไอเดียผม มันแย่มันอย่างนั้น จำไว้ว่าไม่ว่าคุณจะรู้เรื่องอะไร แล้วคุณรู้สึกอยากสอน คนรอบข้าง ให้คุณ หวังดีกับเขาก็พอครับ คนรอบข้างผม ผมอยากสอนมากๆเลย ผมอยากช่วยมากๆเลย แต่ผมรู้ว่าเขาไม่พร้อมที่จะฟัง ผมรู้ว่ามันยังไม่ถึงเวลาของเขา ตราบใดที่เขายังไม่เดินมาหาผมแล้วบอกว่า สอนผมหน่อย สอนฉันหน่อย ช่วยฉันหน่อย ขนาดมีคนบอกว่าช่วยฉันหน่อย เชื่อไหมว่าคนรอบข้างผม ผมพูดเรื่องนี้ ก็ไม่มีใครฟังหรอกครับ แม้กระทั่งคนรอบข้างผมเคยดูไลฟ์สดผม ก็ไม่ฟังผมหรอกครับ เขาก็ปัดทิ้งนะ เพราะทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญ การที่คุณจะได้เรียนรู้เรื่องอะไรมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ การที่คุณจะรู้สึกว่ามันใช่ว่ะ เออว่ะจริงว่ะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะฉะนั้น ถ้าคุณจะได้สอนใครก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ และไม่ต้องพยายามไปสอน เพราะมันจะทำให้ตัวคุณแย่ลง และมันจะทำให้ตัวเขาแย่ลงไปอีก เพราะอะไรรู้ไหม เช่น ผมบอกคนรอบข้างผมว่า เนี่ย รู้ไหมว่ากฎแรงดึงดูดมันต้องทำอย่างไงอย่างนี้อย่างโน้น เขาอาจจะยังไม่พร้อมที่จะรับ เขาอาจจะแอนตี้ สมมุตินะ เอาแค่เรื่องง่ายๆ เรื่องการเงินธรรมดาเนี่ย แล้วนั่นเท่ากับผมกำลังทำร้ายเขาไปเลยในตัว ทั้งที่เหมือนจะหวังดีนะ แต่พอเขาไม่ฟังโกรธเขาอีก โมโหอีก โอ้โง่จัง ไม่รู้จักรับรู้ ไม่รู้เรื่องเลย นั่น เป็นอย่างนั้นไปอีก นะ แต่คุณจะสอนหรือคุณจะพูดหรือคุณจะช่วยต่อเมื่อมีโอกาสสร้างโอกาสขึ้นมาสิ เรื่องนี้ไม่รู้ว่าทุกคนจะเข้าใจไหม เหมือนผมสอนอยู่ตรงเนี้ย ผมไม่ได้บอกว่าผมอยากจะช่วยนะ ผมแค่บอกว่าผมอยากจะบอกในสิ่งที่ผมเจอมา คอร์ส 15 วันผมจำได้ว่าผมทำมาแล้วผมก็คิดว่าลูกผมต้องได้เรียนสิ ผมก็เลยต้องเรียบเรียงใหม่ เรียบเรียงทำมาเป็นคอร์ส 15 วัน เพราะผมต้องการให้ลูกผมได้เรียนเรื่องพวกนี้ ผมก็เลยต้องเอามาทำ มาบอก มาบอก มาบอกเรื่อยๆ ส่วนผมจะนั่งไป เขาเรียกว่าอะไร ไปยัดเยียดนะครับ ให้ทุกคนมาดูตรงนี้ ไปแชร์ในกลุ่มขายรถ แชร์ในกลุ่ม TikTok แชร์ในกลุ่มขายบ้าน แชร์ในกลุ่มขายที่ แชร์อะไรเยอะๆ ไปหมดกระจายไปหมดเลย ยัดเยียดให้เขา ไม่มีใครสนใจคุณหรอก กฎมันเป็นแบบนี้จริงๆ แต่คุณตั้งหากล่ะ ที่ต้องช่วยตัวเอง ที่ต้องสอนตัวเอง แล้วเดี๋ยวถึงเวลา คุณจะรู้เองว่าคุณแทบไม่ได้สอนอะไรเขาเลย คุณแค่ ปล่อย แสงออกมา เหมือนหลอดไฟอ่ะ คุณแค่ปล่อย ความรู้ออกมา ผมแค่พูดออกมา เขามีหน้าที่ซึมซับและรับไปบางคนดูแล้วรับไม่ได้ซึมซับไม่ได้ปัดทิ้งไม่เข้าใจทำไมคนนี้สอนอะไรไม่เข้าใจแต่ทำไมคนนี้บอกเข้าใจลึกซึ้งดีมากอ๋อนี่ผมก็ชอบฟังครูเตชัดเจน เข้าใจลึกค่ะขอบคุณมากๆครับ บางคนทำไมบอกแบบนี้ บางคนปัดทิ้งเลย ก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ผมจะบอกว่าคนปัดทิ้งเป็นคนไม่ดีอย่างนั้นเหรอ แต่เชื่อเถอะถ้าคุณอยากสอนอยากช่วยแล้วเขาไม่รับคุณจะบอกว่าโง่จัง ฉันอุตส่าห์เอาของดีมาให้ไม่เอาเป็นอย่างนั้นอีก มันยิ่งทำให้ตัวคุณแย่ลง เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่คุณไปรู้เรื่องมนุษย์ต่างดาวแล้วคุณคิดว่าคนไม่อยากฟังเรื่องมนุษย์ต่างดาวของคุณแล้วแย่ คุณผิดทางละ ไปรู้คลื่นพลังงานแล้วบอกว่าอ้าวมาดูครูเต ไอ้ครูเตนี่มันไม่รู้อะไรเลยนะ ผิดทางแล้ว นะ จำไว้ว่าคุณอย่าพยายามยัดเยียด เรื่องอะไรให้ใครเด็ดขาด แต่คุณจงทำเถอะครับ ให้มันแผ่ออกมาเองแล้วเดี๋ยวเขาจะถามคุณเองเมื่อถึงเวลา ถึงเวลาทั่วพร้อมของเขาเมื่อไหร่เขาจะเดินเข้ามาหาคุณเองครับ ระหว่างที่คุณรอคุณมีหน้าที่ทำตัวเองให้ดีขึ้นเจริญขึ้น ได้ไหมอ่ะผมขอเถอะ คุณไม่จำเป็นต้องไปอวดเก่งหรืออยากจะช่วยเหลือใครก็ได้นะ แต่เดี๋ยวถึงเวลาเมื่อไหร่นะคุณเต็มรอบเมื่อไหร่นะหรือคุณมีกำลังมากพอเมื่อไหร่นะเชื่อผมเถอะครับ คุณจะค่อยๆ เป็นตัวจุดประกายให้เขาแล้วกันสิ่งที่ผม ได้รับหรือได้รู้มาเนี่ย ผมไม่ได้มาด้วยการเข้าใจเรื่องพวกนี้ก่อนเลยเรื่องพวกนี้ผมไม่ได้เข้าใจเลยแล้วผมไม่ได้ใส่ใจด้วย ไม่ได้สนใจด้วย นะครับผมยังคงทำของผมไปเรื่อยๆจนวันที่ผมรู้และเข้าใจเนี่ย มันวิ่งมาเอง มันมาเองแล้วผมก็โอ้โหนี่เหรออ๋อนี่เหรอพลังงานที่วิ่งขึ้นอย่างนี้เหรอมันจะรู้สึกเองมันจะเข้าใจเอง ปัญญาที่ไหลเข้ามาไอ้ที่มาพูดเนี่ยคุณเห็นผมพูดได้เยอะๆเนี่ย หรือมีเรื่องอะไรมาพูดเนี่ย มาเป็นการดาวน์โหลด หลายๆคนพยายามจะเข้าไป นั่งสมาธิ พยายามจะเข้าไปเรียนรู้เรื่องจักระพวกนี้ พยายามจะไปเปิดตาที่สามพยายามจะอะไรไม่ว่าคุณจะพยายามได้หรือไม่ได้คุณจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจนะครับ เรื่องแบบนี้คุณจะรู้อยู่แก่ใจ คุณหลอกใครไม่ได้หรอกครับ นะ และที่สำคัญคือ วิธีที่ผมใช้มันเป็นวิธีง่ายๆเบสิกไม่ได้ยุ่งยากไม่ได้แปลกประหลาด ผมแค่อยากเป็นคนธรรมดา เป็นคนธรรมดา โอเคไหม ที่เจริญรุ่งเรืองขึ้นชีวิตดีขึ้นมีความสุขมากขึ้นและค่อยต่อยอดไปว่าฉันจะทำอะไร ฉันเกิดมาเพื่อทำอะไรมันถึงจะเข้าใจเอง ทุกคนมีอยู่ในร่างกายทั้งหมดเหมือนเดจาวูทุกคนเคยเดจาวูถูกต้องไหม ความรักทุกคนเคยรักไหมความเจ็บทุกคนเคยเจ็บไหม ความโลภทุกคนโลภไหมอยากรวยไหมอยากทุกคนมีเหมือนกันหมด ตื่นรู้อะไรสักอย่างหรือเข้าใจอะไรสักเรื่อง คุณก็คงอยากจะเป็นคนปกติใช่หรือไม่ หรือคุณอยากจะเป็นคนที่ เป็นแม่หมอพ่อหมอโอ้ฉันอยากจะมุ่งทางนั้นเลยนะอยากจะต้องไปนั่งสมาธิอยู่ในพีระมิดแล้วมีเครื่องมือมีอะไรผมก็ไม่ได้บอกว่าผิดนะ เป็นเรื่องดีเรื่องถูกต้องสำหรับคุณเลย แต่ผมแค่อยากเป็นคนธรรมดามินิมอล <laughs> ไม่ต้องวุ่นวายเยอะ แค่นั้นเองผมไม่ได้อยากได้รับพลังอะไรเยอะเลย แต่มันไม่เคยหมดเลยอะจากตัวผม ตอนแรกว่าจะไม่ใส่เรื่องนี้อยู่ดีๆมันก็มีสิ่งหนึ่งที่วิ่งเข้ามาแล้วบอกว่า ให้เข้าไป ได้ผมก็จะสอนเรื่องจักระ ในคอร์สอาชีพสุดท้ายของจิตวิญญาณนำพาความสำเร็จ คอร์สนี้ตอนแรกว่าจะสอน5วันนะตอนนี้ราคาเนี่ยอยู่ 3,500 บาท แต่ ผมไม่ได้ขึ้นราคานะครับเพิ่มเป็น10วันแล้ว เนื้อหายังคงมาเรื่อยๆนะจะเริ่มสอนตั้งแต่วันที่22ถึง26นะครับ5วันแรก แล้วก็มาเจอกันอีกทีวันที่29แล้วก็วันที่3พฤษภา นะครับก็คือช่วงปลายเดือนเมษายนนี้นะครับจะเริ่มสอนแล้วนะครับราคา 3,500 บาท